บเดียว ขอเวลาแป๊บนึง ขอเวลา1 นาที
พี่หลอนฉันหลอนพูดเสียงสะท้อนหรือคิดไปเอง
เสียงสะท้อนเสียงสะท้อน
ได้ปืนแล้ว
แป๊บนึงเสียงสะท้อน ผมกำลังทำอยู่ ผมกำลังทำให้มันหายสะท้อนอยู่ทุกคน แป๊บนึงนะกำลังตั้งค่าอยู่ใจเย็นใจเย็น เสียงมันสะท้อนใช่ไหมเสียงมันมีสองเสียงใช่ปะ มันมีสองเสียงใช่ไหม โอเคหายยังหายยังตั้งค่าเสร็จแล้วหายยัง หายปะหายปะ
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดพี่เสียงมันสะท้อน
หายปะหายปะหายยัง หายยังอ่ะ อันนี้ปรับแล้วเนี่ยปรับแล้วหายยัง
พี่หลอนฉันหลอนพูดจากเวล4เมื่อวานสู่เวล7วันนี้
คือ7วันนี้เหรอ
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดหายแล้ว
โอเคพี่ปุ้ยหายแล้วโอเคเปิดไมค์ก่อน สวัสดีครับทุกคนผมมาละ หายแล้วใช่ปะ เก็บของก่อน
I cannot directly turn on the microphone for your Google Home device. The microphone is typically controlled by a physical switch on the device itself or through settings within the Google Home app.
No Google แม่เป็นอะไรมึงอะ อะไรอะอยู่ๆ AI ก็พูดคนเดียว บ้าหรือเปล่า AI คุณบ้าหรือเปล่า คุณเอ๋อนะบางทีคุณก็เอ๋อคุณอยากขึ้นคุณก็ขึ้น คุณเอ๋ออะไรครับเนี่ย AI ไปหาบอทยิงดีกว่า
พี่หลอนฉันหลอนพูด AI เหรอละ
AI เอ๋อละเอ๋อจัดเลย AI อะ ไม่รู้ AI หลอนหรือโทรศัพท์มันหลอนแต่ว่าจะเป็นทั้งสองเครื่องนะ มันเป็นทั้งสองเครื่องนะ AI ชอบขึ้นมาคุยเองอะ ไม่รู้โทรศัพท์หรือ AI หลอนนะ เพราะว่ามันมี AI สองเครื่องเลยอะโทรศัพท์อะ ไอ้อันนั้น
พี่หลอนฉันหลอนพูดพี่นัดเป่ายิงฉุบกันใครแพ้แบกคนชนะ
สวัสดีครับ
Double kill.
เฮ้ยใครจะแบกพี่แตงไหว พี่แตงเล่นไม่อาบน้ำตั้ง10 วัน20 วันผมจะแบกพี่ไหวได้ยังไง เมื่อกี้เห็นตรงนี้ตัวหนึ่งไปไหนละ เฮ้ยทำไมตีไม่ได้
พี่หลอนฉันหลอนพูดอาบเมื่อวานนี้
Quadra kill.
เฮ้ยใครยิงเฮ้ยใครยิง มันวิ่งหนีไปไหน
พี่ฮันนี่พูดไปซื้อมาม่ามา
ไปซื้อมาม่ามา มาม่า
ไปตรงนั้น Dominating.
เฮ้ยมีตัว
พี่ฮันนี่พูดเดี๋ยวสมัครติดตามให้2
เฮ้ยโดนลัด
วัน
โอเคได้เลยพี่อันนี่อุ้ยใครยิงอ่ะ โดยลัดไม่ทัน
Unstoppable.
ลัดไม่ทันลัดไม่ทัน อุ้ยโดนลัดอีกแล้วโอ้ย ไปดีกว่าตรงนี้คนลัดเยอะ ไม่ได้ยิงเลย หนีก่อน ตรงนี้มีแต่คนลัดอะดูโกน
Rampage.
VS มีปะซื้อ VS
พี่หลอนฉันหลอนพูดว้าวสมัครสมาชิกช่องพี่นัท12 เดือนคุ้มเกิน
12 เดือนคุ้มเกิน
พี่ฮันนี่พูดคนดูไปไหนหมด
คนดูไปไหนหมด คนดูไปไหนหมดวันนี้ ยังไม่ได้กดบัตรด้วยยังไม่ได้กดบัตรเลยนะ ค่อยกดบัตรตอนวาดรูปอะเฮ้ย เฮ้ยไม่ทันรถไฟ รถไฟไปแล้ว
ไปตรงนั้น
มาไม่ทันรถไฟแล้วนะคงอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เอ๊ะอันนี้อะไรอ่ะทุกคน คืออะไรอ่ะ อะ หาย
ขอของหน่อย
พี่หลอนฉันหลอนพูดเพิ่งสังเกตใส่ชุดก็อดซิลล่าหรอ
ใช่พี่ ใช่เกิร์ดก็อดซิลล่า
Killing spree.
ใส่ตามพี่เรือนะ ใส่ตามพี่เรือ ทุกคนว่าชุดนี้ผมหมดไปเท่าไหร่ ชุดนี้เป็นชุดที่สวยที่สุดของผมอะ
พี่หลอนฉันหลอนพูดหมดไป500บวกไหม
เกิน500อ่ะ เฮ้ย เขาเป็นใครอ่ะ ชุดนี้ผมสุ่มตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอ่ะ
พี่หลอนฉันหลอนพูดถึงหมื่นไหม
เกิน หมื่นเพชรอะทุกคน เกินหมื่นเพชรเหลือจะเชื่อชุดบ้าเนี่ย เนี่ยก็จีสีลุ้งเนี่ย
ขอของหน่อย
เกินหมื่นเพชรเหลือจะเชื่อ
พี่หลอนฉันหลอนพูดพี่นัดดวงไม่ดีอะ
ใช่ดวงไม่ดีมากเลยวันนั้นอะ ดวงบ้าบอคอแตกอะไรก็ไม่รู้ คนอื่นไม่กี่พันนี่รอเป็นหมื่น โอ้ยเหลือ11ตัว อยู่ตรงไหนอะ ระวังด้วย ระวังด้วยเหรอ มีใครเล่นอีกไหมทุกคนมีใครเล่นไหม
พี่หลอนฉันหลอนพูดพี่นัดผมจะมีแฟนแล้วจะดีใจไหมนะอีก6วันข้างหน้า
ดีใจด้วยดีใจด้วย ขอให้แฟนสวยๆนะอีกวันข้างหน้า ขอให้ได้แฟนสวยๆเฮ้ย ง่วงนอน ตื่นแล้วก็ง่วงง่วงแล้วก็ตื่น
พี่หลอนฉันหลอนพูดไม่เอาสวยได้ไหมเอาหล่อ
เป็นเกย์เหรอ เป็นเกย์เหรอ เป็นเกย์เหรอเอาหล่อๆเป็นเกย์เหรอ
พี่หลอนฉันหลอนพูดจริงๆก็คุยกับผู้หญิงนะตอนนี้
อ้าว แล้วพี่จะไปคุยกับผู้ชายเหรอพี่เป็นผู้ชายพี่จะคุยกับผู้ชายเหรอ พี่เป็นผู้ชายพี่ต้องคุยกับผู้หญิงสิถูกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยใครอะ
Wipeout.
เอามันพี่เรือ
ศัตรูแล้ว
มันตายไหมพี่เรือมันตายไหม
พี่หลอนฉันหลอนพูดคุยกับผู้หญิงอายุเท่ากันคุยกันเมื่อวาน
ชุบก่อนชุบก่อน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
Killing spree!
ช่วยด้วย
ขอของหน่อย
กดตายเลยกดตายเลยเดี๋ยวชุบกดตายเลยครับ โอเคไปแล้วเด้อไม่กดตาย เสียเวลานะครับผม จะตายเอานะครับ เอาลงก่อน เจอแล้วมันอยู่บ้านแรกครับผมบ้านแรกเลย ลงมาข้างล่างแล้ว มันวิ่งไปไหนละ มันไปไหนแล้ว อ๋อมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้าน มันอยู่ในบ้านนะมันออกมานอกบ้านแล้ว อยู่ตรงเสาอะพี่อยู่ตรงเสาอะ ตายยังพี่ตรงเสาตายแล้วเหรอเหลือตัวเดียว ใครยิงพี่เรือ ใครยิงพี่เรือวะ อ๋อมันยิงอยู่ตรงไหนอะ มันยิงพี่เรือจากตรงไหนอะ
ขอบคุณนะ
ไหนวะ มันยิงอยู่ตรงไหน
พี่ปุยฝ้ายน้องสายไหมพูดทุงทุงทุงซาฮูรา
ทุ่ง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 ซาฮูล่า ไหนตู้อยู่ไหนวะ